สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกฟ้าอมรสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะนี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักกันเลยนี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะจะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้นแล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่ง สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้งกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างพับไปฝั่งด้านขวาแล้วก็พับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ แล้วเราก็จะกดริบบิ้นลงไปนิดนึงจะได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานนะคะของเส้นที่สี่นะ ตัวนี้เราจะนับมาสี่ช่องนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมา นี่นะ ก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะ แล้วก็จับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่สี่ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นยาว จับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ขยับมาตรงปลาย เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาฝั่งด้านขวามือนะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ นี่นะ จับริบบิ้นโค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับลงมาด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ ใต้กลีบนี้นะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะคะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมา ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกฟ้าอมร สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ